เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย หรือ อสค จัดพิธีทำบุญครบรอบ 63 ปี ฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์ก บริเวณอาคาร 1962 อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี พร้อมสืบสานประเพณีกิจกรรมทำบุญตักบาตรนมสด และธรรมะในฟาร์ม เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีคณะผู้บริหาร พนักงานอสค หน่วยงานราชการต่างๆ และประชาชนทั่วไปเข้าร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน อิ่มบุญอิ่มใจไปกับบรรยากาศที่แสนจะเย็นสบาย และความสวยงามของธรรมชาติภายในฟาร์ม อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญในงานทำบุญวันนี้ คือกิจกรรมธรรมะในฟาร์ม ที่นอกจากอิ่มบุญอิ่มใจในวันนี้ก็ยังได้ข้อคิดดีๆกำลังใจดีๆจากการฟังธรรมเทศนาในครั้งนี้อีกด้วยธรรมะที่เพลิดเพลินสร้างรอยยิ้มให้กับชาวอสคและผู้เข้าร่วมงานกันโดยทั่วหน้า
นังเปตานังอุปกัปปติ แต่ของที่ดีเราไม่ให้ แต่ว่าเราขยะที่เราอยากจะเอาออกไปจากบ้านของเรา แต่ถ้าเกิดคนที่อยากจะให้สิ่งของเราที่เรารัก เรายอมสละของเราได้นั่นคือเป็นผู้ให้ที่มีความสุข มันบอกใครไม่ได้ ถึงบอกว่าไม่ต้องให้เงินทองแต่ให้ใจกัน คนที่อ่อนแอกว่าในแผนกเราเราก็ไปช่วยกันดูแลประคับประคองกันไป คนที่อ่อนแอก็กระเสือกกระสนให้เท่ากัน นี่แหละคือความสุขที่แท้
และในช่วงเดือนมกราคมของทุกปีก็จะเต็มไปด้วยดอกประดู่แดงที่บานสะพรั่งรอนักท่องเที่ยวมาชื่นชมความสวยงามณที่อสคหรือฟาร์มโคนมไทยเดนมาร์กแห่งนี้